สวัสดีค่ะ โพชิฟาร์มเมล่อน เมล่อนปลอดสารพิษ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านผือ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นค่ะ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะ เนื่องจากว่ายุ่งอยู่กับการขายเมล่อนหน้าร้านนะคะ ตอนนี้ทางฟาร์มก็ปิดการขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์เยลโลสโตน ไทเฮา ฮามิกัวนะคะ ทางฟาร์มก็ขายหมดเกลี้ยงแล้วค่ะ ตอนนี้ก็มีการเคลียร์แปลงนะคะ มีการไถพรวนดิน ทำคูดิน แล้วก็ตากดินค่ะ ต่อมาทางฟาร์มก็มีการบ่มเมล็ดพันธุ์นะคะ มีการบ่มเมล็ดพันธุ์โดยการนำทิชชู่มาพันที่เมล็ดพันธุ์นะคะ แล้วก็นำไปแช่น้ำอุ่นทิ้งไว้ 30 นาทีค่ะ หลังจากนั้นให้เทน้ำทิ้งนะคะ แล้วนำเมล็ดพันธุ์มาจัดเรียงตามภาพเลยค่ะ ให้อยู่ในทิชชู่เหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นก็นำทิชชู่นะคะมาจัดเรียงซ้อนกันเป็นชั้นนะคะ แล้วก็นำไปใส่ในถุงพลาสติก แล้วเก็บไว้ในกระติกบ่มไว้1คืนค่ะ ในระหว่างที่เราทำการบ่มนะคะ ให้เรานำกระถางนะคะ มาตัดก้นรอค่ะ ขายล็อตนี้นะคะ ทางฟาร์มจะใช้กระถางขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 4 นิ้วนะคะ สูง 3 นิ้วค่ะ แล้วก็นำมาตัดบริเวณก้นนะคะ เพื่อที่จะให้รากเมล่อนนะคะ แทงลงไปตรงกระถางได้ง่ายและสะดวกค่ะ ในระหว่างที่เราตากดินรอนะคะ ทางฟาร์มก็มีการพาเด็กๆนะคะ มาเที่ยวชมสวนสัตว์ค่ะ อยู่ระหว่างรอนะคะ รอตากดินนะคะ รอเมล็ดพันธุ์งอก ก็พาเด็กๆมาเที่ยวชมสวนสัตว์ที่สวนสัตว์เขาสวนกวางค่ะ เราก็มาชมมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เพื่อคลายเครียดค่ะ ก่อนที่เราจะลงแปลงปลูกนะคะ ให้เรามาผ่อนคลายดูสัตว์สวยงามค่ะ อันนี้คือนกฟลามิงโกนะคะ เขาก็จะมีสีชมพูสีขาวค่ะ ถัดมาจะเป็นหมีนะคะ หมีดำนะคะ ตัวใหญ่ อ๋อ น้องกำลังนอนแผ่เลยค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ เขาทำท่าทางเหมือนเขาจะเกาอะไรสักอย่างนะคะ เขาน่าจะคันค่ะ ต่อมาจะเป็นนกกาบบัวค่ะ นกกาบบัวเนี่ยก็คือทางสวนสัตว์เขาก็มีการทำกรงอย่างหนาแน่นนะคะ กรงด้านบนด้วยนะคะ นกไม่สามารถจะบินออกจากกรงนี้ได้ค่ะ อันนี้เป็นนกตัวเล็กอีกตัวหนึ่งนะคะ ไม่ได้อยู่ในกรงนะคะ น่าจะพลัดหลงออกมา ส่วนตัวนี้เป็นนกหางนกยูงค่ะ ขนเขาจะสวยมากเลยค่ะ มีสีเขียวอมฟ้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีฟ้าอมดำค่ะ น้องก็จะอยู่ในบริเวณที่ทางสวนสัตว์จัดโซนไว้นะคะ อันนี้น้องก็เดินตามถนนเลยค่ะ ไม่กลัวคนเลยนะคะ อันนี้เราเข้ามาถ่ายใกล้ๆนะคะ อันนี้จะเป็นธารน้ำตกภายในสวนสัตว์ค่ะ ดูเป็นธรรมชาติแล้วก็สวยงามค่ะ อันนี้จะเป็นลิงกระรอกนะคะ ลิงกระรอกค่ะ น้องเขากำลังกินอาหาร อย่างอร็ดอร่อยเลยค่ะ ตัวเขาเล็กนิดเดียวนะคะ เรียกว่าลิงกระรอกนะคะ น้องกำลังอร่อยเลยค่ะ กินอย่างอร็ดอร่อยไม่สนใจใครเลยค่ะ ค่ะ ถัดมาก็จะเป็น น้องชื่ออะไรนะ จำชื่อไม่ได้แล้วค่ะ ตัวน้องเหมือนหนูนะคะ หนูใหญ่ หนูยักษ์ค่ะ จำชื่อน้องไม่ได้ค่ะ ต้องขออภัย ก็จะมีทั้งลูกนะคะ แล้วก็ มีตัวแม่ ถัดมาค่ะ จะเป็นแรดนะคะ เป็นแรด แรดสองตัวกำลังจะต่อสู้กันพอดีนะคะ พอดีไปเจอเสียงนี่ร้องเสียงดังคำรามเลยค่ะ เหมือนสองตัวนี้จะไม่ถูกกันนะคะ ถัดมาจะเป็นสิงโตค่ะ สิงโตกำลังหยอกล้อกันเลยค่ะ สองตัวนี้น่าจะเป็นลูกสิงโตนะคะ กำลังซน กำลัง แทะกิ่งไม้นะคะ กำลังเล่นกับกิ่งไม้ อันนี้น่าจะเป็นพ่อกับแม่สิงโตนะคะ ตัวใหญ่ จะอยู่ข้างบนค่ะ ส่วนเด็กๆนะคะ น่าจะเป็นลูกนะคะ อยู่ด้านล่าง กำลังหยอกล้อกันเล่นอย่างสนุกสนานค่ะ พาเด็กๆมาชมสัตว์นะคะ เด็กๆชอบมากเลยค่ะ เด็กๆตื่นเต้นกับการมาชมสัตว์นะคะ ถัดมานะคะจะพาไปชมม้าค่ะ จะพาไปชมคอกม้านะคะ สีของม้าก็จะออกเป็นสีขาวๆอมน้ำตาลค่ะ อันนี้คือลูกม้านะคะ ตัวเล็กค่ะ กำลังแทะเล็มหญ้าอยู่ ส่วนตัวนี้ก็ลูกหมาเหมือนกันค่ะ แต่ดูเหมือนน้องจะเหนื่อยมาก เพราะว่าแสงแดดนะคะ อากาศร้อนน้องเหมือนหอบเลยค่ะ ส่วนม้าตัวใหญ่นี้น่าจะเป็นแม่นะคะ กำลังกินหญ้าอย่างอร็ดอร่อยเลยค่ะ ไม่สนใจอะไรเลยค่ะ กินอย่างเดียวค่ะ ส่วนน้องตัวเล็กนี่กำลังหาของกินอยู่นะคะ แต่ก็ไม่เห็นกินอะไรนะคะ ดมไปเรื่อยค่ะ ส่วนน้องตัวเล็กตัวนี้นะคะ ไม่ค่อยสังคมค่ะ หลบหน้าหลบตานะคะ ไม่ยอมให้ถ่ายรูปนะคะ น้องเขาเหมือนม้าโพนี่เลยค่ะ แล้วก็ด่านสุดท้ายจะเป็นกวางนะคะ น่าจะเป็นกวางดาวนะคะ เห็นเป็นจุดๆค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ พามาชมเท่านี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ